อ่ะวันนี้คุณผู้ชมเรามาอยู่ข้างในบ้านสไตล์แบบอินเดียไหม ที่นี่ไม่ใช่บ้านธรรมดา นี่คือร้านอาหารอินเดีย ร้านเขาชื่อภาษาไทยว่ามุมไก่ ภาษาอินเดียต้องถามพี่กัดร้านจริงๆชื่ออะไรนะคะพี่กัด
Kukkad Nukkad ครับผม แปลว่ามุมไก่ Chicken Corner
อ๋อ Chicken Corner ร้านเนี้ยคือมาอยู่ในบ้าน
ใช่ครับ มั่นใจในคุณภาพอาหารเรา
จ้ะ
แล้วคือเราก็มีอุปกรณ์ที่เรามีเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยเอาของจากร้านเก่ามาทำที่บ้านแทน
ก็ตกแต่งเป็นสไตล์อินเดียทั้งหมด
อินเดียใช่ครับ
แล้วเขามีคอนเซ็ปต์ด้วยนะคุณผู้ชม คอนเซ็ปต์ร้านเขาไม่เหมือนร้านอื่นคืออยากจะจ่ายเท่าไหร่ก็จ่าย
ใช่ครับ แล้วก็อยากเปิดโอกาสให้คนกลุ่มนี้ได้มีโอกาสเข้ามามาชิมเข้ามากินนะครับ
ค่ะ อืม
เป็น pay what you want
ไหนๆเราคุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วเราต้องบุกเข้าครัวซะหน่อย เพราะเขาบอกว่าร้านเนี้ยเด็ดที่ไก่ เป็นร้านชื่อภาษาไทยว่ามุมไก่ กูกรดนูกรด
ปัดลุยเข้ามาในครัวเพื่อล้วงสูตรลับเมนูแกงไก่มาซาล่ากับเชฟแอนดี้เป็นคุณพ่อของพี่กัสนะคะ สั่งสมประสบการณ์การเป็นเชฟจากร้านอาหารและโรงแรม ห้า ดาวจากหลายๆประเทศ ใส่ใจในทุกรายละเอียดของแกงอินเดีย ซึ่งแกงไก่มาซาล่าตัวนี้เป็นแกงยอดฮิตของทางร้านเลย มีส่วนผสมลับเป็นเครื่องเทศแล้วก็สมุนไพร ยี่สิบสี่ ชนิดที่เชฟแอนดี้คิดค้นขึ้นมาเอง ตัวนี้เป็นแกงยอดฮิตของร้านค่ะ แม้เครื่องเทศและรสชาติอาจจะแรง แต่พอลองชิมแล้วทุกคนต่างติดใจค่ะ และสุดท้ายปัดแอบได้กลิ่นของสูตรลับที่เขาบอกว่าเป็นน้ำปรุงสุดยอดที่จะชูรสให้แกงนี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น แม้เห็นแบบนี้แล้วต้องตามไปดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ
นี่ก็คือเมนูทั้งหมด เดี๋ยวนะ เราดูก่อน อันนี้เป็นแบบใหญ่มาก มันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะพี่กัน
โอเค เมนูวันนี้นะครับ เริ่มจากอันนี้
ค่ะ
palak paneer ผักโขมกับชีส
ค่ะ
ราจาม่านะครับ แกงถั่วถั่วดำ
ค่ะ
โชเลมาซาล่าคือถั่ว chickpea
ค่ะ
แกง butter chicken เมนูนี้คนไทยส่วนใหญ่จะรู้จัก เพราะว่าเป็นเมนูที่ว่าเวลาเริ่มกินอาหารอินเดีย
ค่ะ
เริ่มจากเมนูนี้
อืม อ๋อ
chicken tikka masala ครับ
ค่ะ
อันนี้คือปานิปุริ เป็นเมนู
ค่ะ
street food อินเดีย อันนี้สลัดเป็นเครื่องเคียงนะครับ
อืม
และคุลฟี่ของหวานทานตอนจบ
ค่ะ
แป้งสามตัวคือปาปะดำข้าวเกรียบกินเปล่าๆได้เลย
ค่ะ
และจะมีข้าวตรงนี้ signature ของร้านเรา dum chicken biryani
ค่ะ อืม
ที่เราจะเคลมว่าเป็นข้าวหมกไก่แบบหมกจริงๆไม่ใช่ข้าวคลุกแกงไก่
อืมค่ะ
และไก่ข้างหน้าสีแดงคือ chicken tikka แป้งนะครับจะมีแป้งสามแบบ คือ garlic naan
ค่ะ
มาซาลาราชาปรานท่าแป้งปูริกินกับพวกแกงเวจจี้ตรงนี้สามตัวแป้งมาซาลาปรานท่าเนี่ยเวลากินลองขยำหรือฉีกดูจะเป็น
ค่ะ
layer
อ๋อ
กินได้กับทุกแกง และ garlic naan กินได้กับทุกแกงครับผม
ค่ะ
ส่วนเครื่องดื่มที่มีให้ก็จะเป็นบลูเบอรี่ลัสซี่
อ่า มันจะคล้ายๆกับโยเกิร์ตเงี้ย
คล้ายๆนมเปรี้ยวโยเกิร์ตปั่น
เยอะมากคุณผู้ชม เราไม่เคยทานมาก่อนอาหารอินเดีย
เอาให้ใหญ่พอที่ใส่มันฝรั่งได้
กลิ่นหอมๆด้วยนะ
จะเป็นมันฝรั่งผัดนะครับ
อ๋อ
ให้รสเปรี้ยวหวาน
แล้วเรากินคำเดียวอย่างนี้เหรอคะพี่กัน
ต้องกินให้หมดภายในคำเดียว
โอ้
อย่าเพิ่งกินครับผม
<laughs> ใจร้อนใจร้อน
อันนี้สีเขียวจะเป็นซอสผักชีสะระแหน่เทให้เกือบล้นนะครับ
ค่ะเริ่มครึ่ง
แล้วกินให้หมดภายในคำเดียวโทษที
ว้า ย ว้าย
พันเดียวครับ จะให้รสเผ็ดเปรี้ยวหวานอันนี้ลองตักข้าวหมกชิมดูครับผมข้าวจะเป็นข้าวบาสมาตินะครับข้าวน้ำมีไก่อยู่ข้างล่างนี้
ค่ะ อย่างสีสันเนี่ยค่ะมันคือแบบพี่คะ
นี่ก็เป็นสีของขมิ้นน้ำแครอทสีอะไรพวกนี้
อ๋อสีสันแบบนี้ธรรมชาติหมด
ใช่ครับ ครับผม
อืมข้าวนุ่มค่ะหอมเครื่องเทศมากค่ะเพราะความเป็นเครื่องเทศของเขามันหอมอยู่ในเนี้ยกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกแบบเครื่องเทศอะมันหอมอยู่หวนอยู่ข้างในปากอะมันแบบโอ้ดีมากอืมมันเป็นไก่ย่างที่แบบมันไม่เหมือนกับในเนี้ยไม่เหมือนกับตัวในข้าวหมกอะมันหอมแล้วก็จะมีความแบบเกรียมๆของไก่อะ
แป้งปุริ
ค่ะ
ลองกินกับแกงถั่วโชเลนี่ก็ได้ครับ
อันนี้ขออนุญาตนะคะอันนี้คือเราใส่อย่างนี้ได้ใช่ไหมกัน
ครับผม
มือเลยกันนะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากันมากกว่าบอกไม่ถูกอะแต่มันก็อร่อยนะ
<laughs> ของเครื่องเทศคือของที่ร้านเนี่ยอย่างทุกเมนูที่เสิร์ฟมานะครับทุกเมนูจะมีรสที่แตกต่างกันจะมีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อันนี้มันถั่วแบบหอมอะ
ถั่วใช่ครับ
ดีอะ
กินกับพวก butter chicken หรือว่าแกงไก่นี่ก็ได้คือสองตัวนี้นะครับแกงนี้จะนัวๆอันนี้จัดจ้านอันนี้ให้เลือกเลย
ค่ะ ค่ะ ลองอันนี้
ของแกงเลย
<laughs> คือสำหรับปัดอะเครื่องเทศไม่เป็นอุปสรรคเพราะเป็นคนชอบทานไงเป็นนานที่เป็นแบบ garlic คือหอมมากทานคู่กับแกงนี้คือแบบมันช่วยให้รสชาติแบบมันเหมือนแบบมีหลายรสมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับอันนี้กลิ่นจะเบาลงมานิดนึง
ค่ะอืมน้ำแกงเข้มข้นมากอันเนี้ยแล้วก็จะหอมมากงานนี้จะรสอ่อนกว่าตัวนี้หน่อย
ใช่ครับ
แล้วก็จะนัวๆอืมชอบทุกแกงเลย
มันจะนัวๆ อันนี้เป็นเมนูพวกคนเวจจี้จะชอบส่วนใหญ่พาลักพนีร์คือผักโขมกับชีสจะมีตัวชีสก้อนด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อมีชีสก้อนด้วยโอ้โหอันนี้หอมดีแปลกดีไม่เคยทานแบบนี้แล้วก็จะมีกลิ่นของเครื่องเครื่องเทศเครื่องแกงดีค่ะอันนี้อร่อยคุณผู้ชมค่ะต่อไปเป็นของหวานแล้วค่ะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่อาร์คะ
ไม่ใช่อีกแบบหนึ่ง คูลฟี่ครับผม
ครูฟี่นี่มันจะเป็น texture ประมาณ
คล้ายๆ คล้ายๆไอศครีมพอกินแล้วจะงงรสชาติลูกค้าชอบสับสนว่าคืออะไรให้ทาย
เหมือนมีถั่ว
คือตัวนี้ทำจากนมแอลมอนด์พิสตาชิโอเม็ดมะม่วงหิมพานต์หญ้าฝรั่นและพอราดครีมข้างบนโรยด้วยผงกระวานเขียวปั่น
อ๋อ คือเห็น texture ของถั่วค่ะแต่ไม่รู้ว่ามีถั่วเยอะมากอันนี้คืออร่อยค่ะทานอันนี้แล้วก็คือจบคอร์สเลยใช่ไหมคะพี่การคะ
คือจะมีเครื่องดื่มอีกหนึ่งอย่างอยากให้ลองเป็น
ค่ะ ทำไมมันแบบหน้าดูแบบแบบแปลกๆอะพี่การเครื่องดื่มอะไร
ชอบแกล้งคนนะ
เครื่องดื่มนี้เป็นแบบแบบแบบไหน
<laughs> จะมีรสแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานซู่ซ่าเต็มปากนะ
เดี๋ยวอันนี้ อันนี้เป็นแบบ another main course หรือไงวะคะ
ไม่ครับเป็นเครื่องดื่มช่วยให้ย่อย
กลิ่นมันก็เหมือนน้ำมะนาวนะมันกินยังไงอะพี่กัน
คือ พอเทเสร็จใช่ไหมให้เรารีบยกขึ้นมาดื่มเลย
อ่า
ก่อนก่อนที่มันจะหก
Okay.
อ๋อโอเค
You come little forward.
โอเค
Yeah. More. Try to drink it fast, okay?
You want to challenge me or something?
We just like uh, how you do it. Like if you drink it without spilling it, you get it free at our shop.
อ่าฮะ อ่าฮะ พ่อบอกว่าถ้ากินแก้วนี้หมดก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์แก้วนี้ใช่ไหมคะ
All right, ready?
อ่าฮะ
One, two, three, go.
มันก็เหมือนกินน้ำมะนาวนะ น้ำมะนาวมันซูซ่า คือจริงๆมันคือทานจริง
ใช่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ๆ แบบเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้แปลกดีอะไม่เคยกินมาก่อนเลยอะอย่างแก้วนี้ราคาเท่าไหร่พี่กัสคะ
เจ็ดสิบบาทครับผม
เจ็ดสิบบาท ให้พี่กัสฝากนิดนึงว่ามาถึงลูกค้าจะได้ทานอะไรบ้าง
โอเค คือเมนูตัวถาดนี้นะครับ จะทำแค่ สี่ ถาดต่อวัน ให้จองก่อนมาทางเพจร้านนะครับ Kukkad Nukkad ใน Facebook เมนูอาหารเปลี่ยนทุกวัน แต่ที่จะมีหลักๆ คือจะเป็นข้าวหมกไก่ signature ของร้านเรา
ค่ะ
ไก่ย่าง แกง chicken tikka masala และ butter chicken ที่จะมีหลักๆนะครับแต่ว่าเมนูอื่นเปลี่ยนทุกวัน
ค่ะ
พวกแป้งก็จะมีให้ในทุกถาด พร้อมกับเครื่องดื่ม
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ารวบตัวถาดเต็ม สามารถจองเป็น à la carte เข้ามาได้
อื
à la carte คือตามสั่งจากเมนูได้เลย
ม
จะมีพวกเมนูแพะอะไรต่างหากขึ้นมาอีก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยทานเสร็จจ่ายเท่าไหร่ก็ได้การันตีครับผม
อ๋อ อันนี้ทานเสร็จจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ แต่คือเยอะมากนะคุณผู้ชม คือมันมีหลายอย่างให้ได้ทาน แล้วก็แบบตัวของขนมที่ถือว่าเป็นของหวานก็แบบถือว่า เอ้ยรสชาติแปลกดี แต่ว่าทานได้อะถ้าเราแบบ
ใช่ครับขอบอกครับผมวงการอาหารอินเดียเข้าและออกยาก
ชมลุยกองถ่ายทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใคร เพราะเราลือทุกที่เลยจ้า